สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินดูดอกกุหลาบที่ ปากคลองตลาดนะครับนี่ฮะ ตอนนี้กำลังจัดดอกกุหลาบให้ลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ5 ดอก600 บาทนี่ฮะ จัดกันสดๆอย่างนี้เราซื้อแล้วก็ให้เขาจัดให้นะฮะจัดเป็นอย่างนี้เป็นช่อๆอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ตอนนี้ผู้คนมาเลือกซื้อดอกไม้เยอะมากนะครับ ดูคนค่อนข้างว่าหนาแน่นเลยวันนี้ รถติดเลยนะนี่ครับมันจะมีกระดาษเป็นช่อๆอย่างนี้ให้เราเลือกเลยนะครับ ให้เราได้เลือกได้เลยครับ ดูคนนะฮะคนโอ้โหเยอะ คนนั่นคนมาเลือกซื้อ ช่อดอกไม้ให้คนรักนะครับ เห็นไหมครับ นี่จะจัดไว้อย่างนี้เลยนี่ วันก่อนราคาไม่ได้พุ่ง ปานนี้นะฮะตอนนี้ราคาสูงขึ้นครับจะมีอย่างนี้ครับคือเป็นช่อที่ยังไม่ได้จัดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ว่าเราจะเอากระดาษสีไหนยังไง เราจะเอาดอกไม้รูปแบบไหน เห็นไหมครับ นี่ อย่างนี้ครับแล้วมีโบมี อุปกรณ์เยอะแยะเลยนะครับนี่เวลาจัดแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ อย่างนี้ครับเนี่ย ช่อหนึ่งก็ประมาณอย่างนี้ครับเนี่ย มีหน้าตาแบบนี้ครับ สวยไหมล่ะสวยนะครับผมว่าสวย เนี่ย จัดได้สวยมากครับ นี่ช่ออย่างนี้ก็จะเป็น150 บาท40 บาทต่อดอกดอกไม้ ถ้าเป็นช่ออย่างนี้ก็คือ100 บาทเห็นไหมครับ พวกนักศึกษามาเยอะนะครับวันนี้นักศึกษาค่อนข้างว่ามาเยอะเลย เห็นไหมครับนี่เป็น กุหลาบนี่เป็นช่อเลยนะครับเห็นไหม กุหลาบสดนะฮะกุหลาบจริงๆกุหลาบสดไม่ใช่กุหลาบพลาสติกนะครับ นี่ กำหนึ่งก็คือ400 บาทจะเป็นอย่างนี้400 บาทก็จะอยู่ที่ว่า10 ดอก เห็นไหมครับ แล้วดูพวกนักเรียนนักศึกษานะครับ ผู้คน ปกติไม่ได้แน่นขนาดนี้นะวันนี้รู้สึกแน่นมาก เห็นไหมครับ คนค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็แต่ละคนก็มาเลือกดอกไม้กัน วันนี้ดอกไม้จะขายดีมากเป็นวันวาเลนไทน์ โอ้ เห็นไหมครับ นี่จะมีโบก็สวยนะฮะ แล้วก็จะมีพวก โฟมที่ตัดเป็นรูปนู้นรูปนี้เพื่อที่จะประดับดอกไม้เข้าไปได้ นี่เห็นไหมครับนี่แต่ละคน ถือมาเป็น6ช่อ7ช่อเลยก็มี นะครับ หนุ่มๆสาวๆค่อนข้างหนาแน่นเลยวันนี้ เห็นไหมครับ
โอเค ทำได้ เหลือ สีเหลืออยู่ เดี๋ยว ประมาณ ในลายธรรมดาได้ใช่ไหม
วันนี้เป็นวันที่ดอกกุหลาบขายดีมากครับ เห็นไหมครับนี่คือเป็นช่ออย่างนี้เลย ช่อหนึ่งก็40-50 ดอกแบบนี้ ช่อใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมครับ มีริบบิ้นมีโบ พร้อมเสร็จสรรพเลยนะครับ และมีอุปกรณ์ตกแต่ง เยอะ เห็นไหมครับ มีดอกไม้ที่ไม่ใช่เฉพาะดอกกุหลาบนะฮะ ดอกไม้อย่างอื่นก็มีเยอะแยะเลย มีดอกไม้เยอะเลยวันนี้เป็นวันที่ปากคลองตลาดคึกคักมากครับ เพราะว่า นักเรียนนักศึกษามาเดินจับจ่ายซื้อกันเยอะเลย นะครับ นี่ โอ้นี่ดอกอะไรครับนี่40 บาทต่อช่อ ดอกอะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า40 บาท นี่ครับนี่ห่อหนึ่ง300 บาทครับ ห่อละ300 บาท สดๆกุหลาบสดๆกันเลย เห็นไหมครับนี่ครับ รับจ้างห่อกันแบบสดๆอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ประดับประดาตกแต่งกันอย่างสวยงามเลย แต่ปีนี้ผมไม่เห็น ดอกกุหลาบที่ใช้แบงค์เลย ปกติจะต้องมีเป็นแบงค์นะฮะ แบงค์ที่ประดับ เป็นช่อๆ 4-5 พันอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้เรายังไม่เจอเลย
กุหลาบสดค่ะ อันนี้คือสด อันนี้ของจีนนะลูกของนอก
นี่
ขาย 800
อ๋อ